สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าสวัสดีก่อนโอ้ทิ้งไปเลย <laughs> เออ
ตกบ่แม่ มันเด่นอยู่บ่แม่เย็ดมันเด้ง
มันมันวิ่งเป็น <laughs>
หวัดดีจ้า มาจ้ากิมกันจ้ามื้อนี้เป็นอาหารบ้านเนาะมีเนาะเป็นเมียงมามื้อนี้
โอ๊ย แม่สิใส่เบิดเฮ็ดเบิดเลยเด้นี่เพราะว่า
แปะ
บ่เฮ็ดส้มแล้วก็บ่เฮ็ดเผ็ด
ป๊าดพุ่นน่ะแม่ซื้อสะออนผักขนาดมีดน่ะมื้อนี้เปิดตอนเฮ็ดเนาะมีเนาะเปิดตอนเฮ็ดง่ายจ้ามื้อนี้มีกะหล่ำมีผักกาดจ้านี่ข้าวปุ้นเฮาปอกอีใหญ่ปอกหนึ่ง
น้องฟางสิกินนำบ่ได้ อืม ต้มน้ำปลาแดกจ้าซาวน้ำปลาร้าคักคักเด้
มีหยังกินบ่นี่มีเฮ็ดมีแต่น้ำปลาแดกกันบ่
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่น้ำปลาแดกกับน้ำเปล่าเราจ้า
จ้า
สดได้เลยเด้เนยนี่
ใส่เลย ง่ายๆจ้ามื้อนี้แต่ว่าแซ่บ
นั่นฟัง
พริกมื้อนี้ก็ขั่วใหม่ตำใหม่จ้ามื้อนี้ข้าวคั่วคือกันมื้อนั้นแม่โชว์กันน่ะ
ไม่ว่าสิลาบปลาตองขายมื้ออื่นจ้า
อืม
ลาบแล้วก็ปิ้งคือเก่านั่นล่ะคนถาม
ว่า พริกเขาอาจสิแดงก็มูจักหน่อยอะแดงใจวายอยู่
<laughs> น้ำต้มร้อนๆเลยจ้านี่
ข้าวคั่วไม่ก็ตำเอาจ้านี่ตำจนมุนเอามาคั่วก็มาตำเอาจ้าพุ่นน่ะ
สิบองแก้วพร้อมจ้ามื้อนี้
เฮ็ดเองจ้ามื้อนี้เพิ่ม
อยู่บ้านขายปอกละสิบปอกละอันซ้อนเต็มๆนี่ล่ะ <laughs> ซ้อนกว่าๆ
อืม จ้า
ใส่กระป๋องน้อยๆจ้าปอกละสิบบาทสิบบาท
เขาเจ้าสั่งกันบ่แม่
แม่น <laughs> เจ้าใส่อันห่อข้าวไหมจ้า
อืม
เดี๋ยวเด้อแม่สิปรุงเด้อบัดทีนี้
อืม กล้องบ่เอ็นโพดว่าแม่เฮ็ด
อื้อหือ
พอดีแล้วเนาะ
น้ำมัน
อู้ยพุ่นน่ะอู้อุ่นๆตัวนี้แม่เพิ่งต้มเลยเนาะ
อุ่นตัวเนาะแม่ต้มใหม่ๆแม่น
ปรุงแล้วแม่บัดนี้
เป็นหยังเอียงวะเนาะน้อยเนาะเอาอันขะงาผักมาใส่จักหน่อย
จ้ามันเอียงเนาะ
แม่น <laughs>
พอบ่อายุแม่เฮ็ด
พอแล้ว
โอ้คันบ่พอก็จะเอาอีกจักหน่อยจ้า
อืม ขั้นตอนต้นเราก็มาใส่บักพริกน้องเนยเฮ็ดลองเบิ่งดู
ฮะง่ายๆแต่ว่าแซ่บจ้าเมนูนี้
<laughs> แต่ว่าแม่บ่บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อจ้าน้องฟางสิกินนำบ่ได้
มันเป็นข้าวปุ้นมันเผ็ดง่ายอยู่แล้วจ้าเราสิบ่ค่อยใส่หลายเนาะมีแนวจั่งซี้
แม่น แม่น เผ็ดเร็ว
แต่มีถั่วงอกก็แม่เนาะ
โอ้ยข้าวคั่วแหมมันแต่แซ่บคัก
ถั่วงอกผัก <coughs> ใบก็มีแบบใบชะพลูอะแม่เขาเอิ้น
ใบชะพลูบ่
ย้ายว่าผักอีเลิศเราล่ะจ้ะมาใส่
สิบ่ใส่อันบักนาวจ้ารอบนี้สร้างน้องเนยน้องฟางท้องเสีย
อืม
สิใส่น้ำปลาร้าแซ
ถ้ามี่ผักขายว่าถ้าอมมากินใส่ก็แซ่บจ้ะนี่แนวเป็นผักเนาะแม่มะเขือก็ได้จ้าถั่วพูก็ได้
บๆ
ไปเบิดเลยมื้อนี้ร้านไปปกติไปซื้อผักปกติมันปิดจ้า
ซาวน้ำ ซาวน้ำปลาร้าคักๆเลย
ไปก็ใส่ผงชูรสจ้าง่ายๆข้าวคั่วพริกผงผงชูรสคนเลยจ้าบัดนี้
เอาออกไปเลย
ใส่มือละมื้อนี้
จ้ะใส่มือเลย
ยุบเลยเฮามือเฮ็ดเปลี่ยนบรรยากาศเฮ็ดหลังบ้านเลยจ้าง่ายๆ
<laughs> มันห่มพอดีแม่จ้ะ
อืมแสงเอาลงได้เนาะ
ขาดอย่างหนึ่งเนาะขาดในอัน ขาดอัน
ขาดได้ยังแม่โอ้ในกระถินน่ะบ่มีแม่
ในผักกระเฉด <laughs> จ้า
อุ้ยข้างในก็สิอยากชาชิมนะมีแม่หิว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 อยู่มีแม่
อืม มันอาจสิบ่อันอู้เดี๋ยวเบิ่งที่ไก่คือบ่เป็นตาแซ่บปานใดเนย
โชว์เลยแม่โชว์เลยเขาใกล้ๆโอ้
ซุ่มเลยดิ <laughs> ซุ่มเบิ่งน้ำมันนี่น้ำมันนัวคักจ้า
ชุ่มเลย อือน้ำลายแล้วจะเปิดใส่ผักเขาจ้ะผักหอมรวมเดี๋ยว ซอยไว้หั่นไว้ใส่ลงไปเลย
อันนี้บ่แม่นยำบ่แม่นก้อยจ้านี่คือซาวน้ำปลาร้ากินคักๆเลยจ้า
เจ้าแบบน้ำปลาร้าอีหลีจ้านี่
แม่น น้ำต้มปลาร้าแล้วก็
โอ้
มันแซ่บแล้วแม่จ้า
อืม
เอาฟางมากินใกล้ๆกันเลยเฮาถาดเดียวกันเลย
มาค่ะแม่คน
คือแบ่งน้องเนาะจังบ่บ่อันนี้เนาะ
แบ่งเลย ยังไม่ได้ยื้อบ่ว่างเลย
อืมอืม
ไม่ขอยัดจักหน้อยอย่ามันเด่นใจ
โอ้ ถือว่าคักอยู่เส้นเส้นงามคักอยู่
อืม
อือ
เส้นในงามอีหลีจ้าแม่
อืมเส้นน้อยๆแหม ลองร้านใหม่เบิ่งเด้นี่
มันบ่เป็นเส้นแบบบ่ขาดบ่ยุ่ยจ้านี่
ไปขายส้มเลย เลยเห็นมันงามก็เลยซื้อมาเลยจ้ะนี่บ่ได้ซื้ออยู่บ้าน
เลยคิดอยากพอดีได้มีเฮ็ด
แม่น
จ้าต่อไปจะมากินกันเลยเอานี่
น้องฟางโซให้เบิ่งงามๆหน่อยเด้อ
แม่พักแม่มั่งหน่อยแม่ยังค่อยจะพัก
อู้น้องฟางเออน้องฟางมักผักอยู่
แม่น
โซใหม่เด้อน้อยบัดทีนี้
แป๊บนึงจ้าเอามาจับช่วยไว้กันละจับขาดพัก
จ้าเดี๋ยวได้อันออกหน้าคลิปเนาะ
จ้า
สิว่าเป็นตาแซ่บหม้องใดเนาะสิว่าเนาะจ้าหม้องน้ำข้าวปุ้น
มันสิบ่เห็นติแม่
<laughs> แม่น
เอามาจับโชว์แต่ตรงนี้จับโชว์ผักจ้านี่
เอาของฟางโซไปฟาง
บุฟเฟ่พู
อุ้ย
น พร้อมบุฟเฟ่
จวงเลียงเลย
ผักอีกแล้วแม่มื้อนี้
จ้า
จักนาทีเลยแม่โอ้สี่นาทีตัวนี้พูดดีกินแซ่บๆ
บ่เกรงใจเลยจ้าบัดทีนี้มาเด้อ
ไม่ขอตูดใส่ก่อนคำใหญ่ๆพูดน้องฟางแม่หมอบางฟางแม่
กินสิมันกินง่ายเนาะ ปุ่นเบิ่งเอ้า มันเอาออกไปเลย
เออ บางคนงามไหนอยู่นี่แม่
<laughs> นาน
สามสาวยังว่าบ่มีเฮ็ด
เออที่เฮ็ดศอกไปแต่เคียงแม่นั่นสิต่ำแม่เด้อเออ
ตก <laughs> แถวจังวองที่มี
<laughs> เป็นหงายทวนเด้ เขียวแฮงวองอยู่ อืม
อืม
อืม ว่ามันสิบ่เผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดอยู่เด้
หอมข้าวคั่วแม่ อืม
อืม
พอดีละจ้ะนัวๆ
อันนี้ผักกาด น้องน้ำ
ให้แล้ว
โอ้ย ว่าท่านน่ะได้ ได้หลายแท้วะ
นี่จ้ะ ในสิฮ้อยังฮ้อน่ะบัดนี้มีแม่ฮ้อพวกฮ้อปลาเผา
โอ้เบิ่งน่ะ เส้นเส้นงามอีหลีลูก
นี่ดีแม่บ่ขาดเนาะ
อืม
เป็นเส้นยาวๆงามคือเก่า
แม่ลวกซ้ำลวกใหม่เลยเด้อจ้าน้ำต้ม
น้ำลวกเนาะติ
อืม
พูนน่ะ
<laughs>
พูน
อืมน้ำต้มมันแซ่บเลย
อื
ดีเดี๋ยวเอาช้อนมาเดียวเลยนี่แม่สดผู้เดียว
ม อืม
อืม นึงเนี่ย เส้นบ่ค่อยขาดเลยนะ อู้สัน <laughs>
แบบ
ซ้ำนี่ก็นัวคักแล้วเนาะ
อืม
ขนาดบ่ได้อั่นอิหยังมากมาย
ทั้งสี่พอกันดีดีมีแม่ห่อเลยแม่
อืม
ห่อบ่ปลาโอ้ยแม่คือยานถือแม่เถอะ
อืม
กลมไม่ใส่กับศอกแล้วคือดีวะ คุณนะ อันน้ำราดพร้อมจะนี่พ่น
อืม
มานะ
เหนียวคัก
ห่อสีเลยจ้ะ
โอ้จะเฮ็ดได้ดีคักอยู่
อืม
อืม
แม่จะซื้อใหม่บ่มีแม่เพิ่งเฮ็ดใหม่บ่
กุ้งบ่
อืม
เพิ่นก็ซื้อส้มนำเด้อจ้าร้อยหนึ่ง
อืม
ร้านนี่
แลกเปลี่ยนกันบ่มีแม่อุดหนุนอยู่บ่แม่
อืม
ลงกันนะนี่ไม่มักจ้ะนี่ปลาเผามีอย่างนี้เนาะคือยังเขากินปลาเผามามีนี่
อืม ก็ปีใหม่ก่อนเนาะ
อยากให้คลายกัน
หาเงินได้ก่อน
ยิ้มสั้นนะเอาแต่น้ำมันตักใส่สด
อืม
นี่
<laughs>
ด้วยน้ำใส่
ฟ้าแสบคักเด้อนี่ อืม กะหล่ำบ่ตอนละตองเลย อันนี้มันกรอบกว่าเนาะเนย
อืมมันมันเย็นเนาะแช่ถังแช่ถังไว้
อืม โลหนึ่งเด้อจ้ะนี่
อืม
โลหนึ่งยี่สิบห้าบาทคันอยู่สามหมอก็สิยี่สิบบาทละจ้ะเจ้าก็เอาห้าบาทเนาะ
แล้วหลังคาใช่ไหม
ธรรมดาแม่น อืม
คุณนะ ใส่เลยแม่คำใหญ่ๆจัมโบ้จัมืโบ้จ้ะเป็นไงฟังแซ่บบ่
อ ม
แซ่บเนาะจ้ะเต็มปากเต็มคำเลยน้องฟาง
เรื่องพูดถึง
นะ
เอาพักหน่อยก่อน
อ
ฮัลโหืล
ม
อืมชักเก่งเหรอวะ
ครับห่อผัก
เนาะ มันมีผักอันเกษตรแห่งขี้คัก
เกษตร แม่น
อย่างอื่นบ่เอ่ยดอกผักเกษตรมันๆเนาะ
อืม
เป็นบักถั่วจั่งซี้ก็โอเคอยู่
เนาะอันกรอบๆมันสิว่าน่าสนใจ
จ้ะแต่ว่าเรากินส่ำนี้ก็ก็แซ่บแล้วจ้ะ
อืม คุณไหนแม่ใส่สูตรม้วนตัวนี้มา
<laughs>
ไม่ใส่สูตรห่อจ้ะนี่
อื
สมแพนมากสิเลยนี่
ม
<coughs> ยุบขอบคุณใส่จ้ะ
บ่คักมันสดน้ำจ้ะ
นี
อืม่
มีเย็ด
มาสดน้ำบ่
นี่
อืม
อืมโชว์เลยบัดนี้ นี่จ้ะ อืม
ห่อเลยติเนย
แม่นพอเลย
โอ้พี่ผักมากองอยู่พี่จ้า
แซ่บ
กินจั่งกินจั่งใดก็แซ่บเนาะเรากินข้าวแซ่บบ่ฮึเนย
กรอบ
มันคือแซ่บแท้
เขาอ้วนติแม่ <laughs> กินหยังก็แซ่บจ้า
อื้อหือ
แม่นบ่ฟังมันจังฟ้าจอยกับหมู่
ฟังหุ่นดีหือ
นะ ห่อเลยมีแม่ เต็มปากเต็มคำมื้อนี้
อื้อหือ
จะห่อสุกี้ปลาเผาอีกเนาะแม่
อืม น้ำมันบ่ธรรมดาเลยนัวคัก
อืม
ก็ใส่น้ำธรรมดาก็ใส่น้ำปลาแดกอะจ้ะพอดีแซ่บเลย เต็มคำเลยคือกัน
แบบ อืม กินเสื้อพักอีกล่ะ
ไปชูอีกบ่ลูก
เฮ้ยเอา
เอ้า
เอาศอกลบกัน เดี๋ยวไม่ได้ถือแขวแม่อีหลีจ้ะ
เดี๋ยวออกอีกเถอะติ
อือหือ
เล่มเดียวก็พอแห้งละ
ฮะครับ
อืม
อืม มาคำสุดท้ายครับแม่
กินผักครับ
ห่อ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 แม่ <coughs> พูดละอัน
อืม
มาฟ้าพุ่นเห็นน้องฮอก็เริ่มฮอเป็นอาจารย์ฟัง
สดน้ำมันพร้อมเด้อแม่ เบิดฮอดน้ำ
จ้านี่เต็มปากเต็มคำเอา ใหญ่โพดใหญ่กองเฮาฮอ ขออภัยความบ่สะดวกหน่อยจะใช้มือเนาะมีเนาะบ่ได้ใช้อัน
เอ้า
ช้อนเลย นะ
กินจั่งซี้ก็แซ่บคักเนาะ
จ้า
เพราะน้ำปลาแดกมันนัวล่ะจ้า กินสบายสบายง่ายๆแต่แซ่บๆ คำใหญ่ๆเลย อืม
ใช้ง่ายดีจ้ะของสองสามอย่างเนาะมีเนาะเครื่องปรุงอะมะ
อืม
บ่หลายเลยเครื่องปรุงเฮา พูน
พุ่น <laughs> อืม
ฮ้ยอิ่มเลยแม่บัดนี้อยู่ท้องแล้วจ้ะบัดนี้ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้ามาคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถึงใจทุกชาติก็จ้าคลิปหน้าจ้าไว้เจอบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบายน้องฟางบ๊ายบายพร้อมกันเลยเด้อ โอ้ยบ๊ายบายบ่เบิ่งเบิ่งแต่ข้าวปุ้น
บ๊ายบายจ้า